ยิ้มเลย มีเตียงไหมเอ่ยตอนนี้ พกอยู่ กินตัวหนึ่ง ไป น้องอยู่ที่เดิมไหมเอ่ย เขาเรียกมัน น้องไปไหนอะ เฮ้ย ที่น้องอยู่ตรงนี้ โอ้ย
แกตัวเอง
นั่นไง ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น โอเค เยี่ยม เยี่ยม เราจะรอน้องให้มาตรงนี้ เราจะติด รอน้องมาแล้วเกรงว่าน้องจะไม่ติดอะดิว่า ทำอะไรครับ จับสไปโนครับผม โอ้ น้องอยู่นั่น นั่น นั่น เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะล่อยังไงลาว โอเค เยี่ยม เดี๋ยวเราล่อน้องอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย ตะกี้น้องอยู่แถบนี้เลย พี่ชอบสุดหล่อดีครับน้อง เฮ้ย ตะกี้เห็นใครเห็นเหมือนพี่ว่าสไปโนไปอยู่ไหนล่ะ อะไรวะ น้องไปอยู่ข้างในนู่นแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนอะเว้ย เจอแล้ว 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 เยี่ยม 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 ดูก่อนจะเอาไง ขโมยไข่น้อง เกรงว่าน้องจะตามมาทันนะดิ เดี๋ยวเราล่อน้องก่อน
Run.
น้องตาม ไอ้นี่ ไม่ น้องไม่ได้ตาม นี่ตามเธอ โอ้โห นั่นไงน้องตามมาละ วิ่งดิ วิ่ง วิ่งดิเอ วิ่ง โอ้โห ลูกแว่นนี่นะ มันจุดแข็งของมันเลยนี่หว่า ชิบหาย อย่าตามมา อย่าตามมา ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อย่าตามมา ไม่ดี ชิบหาย ตามน้อง ตามมาอีก คือว่าน้องจะไม่ตามมานี่แหละ ตรงนี้ นั่น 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 มา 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 โดนโยนยิงถึงไหมเนี่ย โอ้ย จะล่อน้องมายังไงล่ะเนี่ย อาหารยังไม่หิวอีก เออ ไอ้นี่ก็ตามมาจนสุดแม่น้ำห้องนู้นนอ ไป โอ้ย มองไม่เห็นทางเลยแล้ว ไป ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องกวน ดูมันดูมันยิงลำบากนะ โอ้ย ไม่ตามนะครับเฮ้ย
ใจ ตัวเอง
มันก็ขยันตามมาเหลือเกิน เออนี่ แม่งเลยใคร อย่างดีดีจริงๆเลยพี่ ตามมาตามมาตามมา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเข้ามาตามมา ตามมา นี่ได้มาแล้วเยี่ยม ตีลงเหล็กสิตี โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนุ่มหนุ่มอย่าออกมา นี่ออกมาแล้วใช่ไหม
แกไม่รอดแน่
ต้องออกมานะหนุ่มต้องตาม อุ้ยโอ้ยอุตส่าห์วางอย่างนี้
Run.
พ่อง โอ้ยอุตส่าห์สร้างมาอย่างดีจบอย่างนี้ เออโอ้ยนี่ก็สลับเหรียญเยอะเหลือเกิน อย่างเงี้ย แล้วนี่ก็จะมากวนอีก กับดักก็มันไม่ดีโอ้ยเนาะ โนดกรองอีกเลย ใช้นี่ดีกว่าน่าจะ work อยู่ หินอีก มานั่งล่อใหม่อะ มันอยู่แถบน้ำอีก ไปวิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งเร็วเลยขึ้นในน้ำอีกลงน้ำ ชึบอุ้ย สารพัดอย่างที่จะตามมาเหลือเกินเออขอบคุณที่ส่งครับน้อง ว้าว เลยไหน โอ้ยส่งมาถึง9 ดอกเลยเนี่ย ไอ้หนุ่มมันก็ไม่ยอมไอ้ หนุ่มนี่โอ้ย
Oh my god,
กวนได้ไหมเนี่ยแกโอ้ย
Hell What the fuck, man?
นี่พอเลย ไปตามจับมันนี่อีก แล้ววันนี้คือไม่ใช่ปลานี่ไง ก็วิ่งเร็วอะไรอีกสับตีนแตกเลยนี่ ตามสัญญาโอเคโอเคฮะ เออนั่นแหละ เออนะสรุปเออไอ้นี่ ยากเย็นอะไรขนาดนี้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ่ย อันนั้นนั่นอ่ะ ไม่รู้ว่ามันสลบยังเอ่ย เออนี่สลบที
เย้
อ๋ออะไร นอนได้ยังจากอันนี้อีกเออก็ได้วะ โอ้โหขึ้นแค่นี้เออนะไม่ต้องรีบ มันจะกิกาตันวิว55โอ้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องเลยแหละน้อง เป็นเพราะพี่เล่นโหมด hardcore โหมดต้นด้วยแหละมันก็ลำบากหน่อย คือวันนี้โอ้เอาเรื่องว่ะ
ว้าว